และอัฐิธาตุของพระอริยบุคคล สายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ซึ่งได้มีพุทธบริษัทนำมาถวายไว้เป็นจำนวนมาก รวมถึงการเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสมหามงคล ที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา และเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของเหล่าศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยใช้มงคลฤกษ์วันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 แรม 9 ค่ำเดือน 6 ทำพิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมธาตุมหา
เทวาธิเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเทศโดยอเนกนัยแก่เหล่าสัตว์ทั่วไตรภพอันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุศาสตร์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยวิบูลย์เต็มที่ ในพิธี วางศิลาฤกษ์และตอกไม้มงคล ก่อสร้าง พระมหาธาตุเจดีย์ วัดป่าท่าไทยแห่งนี้ ตลอดจนท่านสาธุชนผู้มาร่วมกันประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยประสาทะในพระพุทธศาสนา เป็นการยกย่องบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อความเลื่อมใส ของท่านพุทธศาสนิกชนตลอดกาลนานเพื่อให้ทวยเทพในสมันตรจักรวาลทั่วไตรภพ ได้มาประชุมนอบน้อมสักการะบูชา อนุโมทนา จะได้ประกาศเทวดาณกาลบัดนี้ อยู่ในสมันตรจักรวาล ผู้สิงสถิตณสถานนั้นนั้นนับเป็นชั้นภูมิเทวดา เนาอยู่ในพระสุธาพฤกษารัญญบรรพต และคามนิคมชนบทนครราชธานี ทั้งทวยเทพผู้สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่ และอากาศธาตุเนาในสวรรค์ชั้นกามาพจร และพรหมภพ ทั้งฐานคนพันกุมพันนา ทั้งปวง มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพยจักขุทิพโสตอันประเสริฐ ขอ ถวยเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวถึง ตั้งตนแต่เทพยดาผู้สิงสถิต อภิบาลรักษา พระพุทธปฏิมาพระสถูปพระพุทธเจ ดีย์สังฆิกาเสนาสนะในอารามนี้จงมีสมณานสดับซึ่งคำประกาศแห่งอาตมาภาพนี้ด้วยทิพยโสตประสาททุกประการ เถิด เมื่อได้ทราบเนื้อความตามประกาศนี้แล้วจงมาเป็นสหายในกุศลพิธีนี้เพื่อให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกสถานอย่าให้มีอุปสรรคอันตรายมาตกต้องพ้องผ่านอุบัติขึ้นในพิธีมณฑลนี้จงนำมาซึ่งอิทธวิบูลย์มนุนผลทุกประการจึงขอเชิญเทพยนิกรผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้มีไมตรีการุณจิตในหมู่มนุษยประชา แสวงหาโอกาสเอื้อเฟื้อช่วยเหลือในกิจจานุกิจทุกประการขอสันพระสิริสวัสดิพัฒนามงคลจงเกิดมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในการทุกเมื่อเทอญ
ในวันนี้นะครับ
ซึ่งในขณะที่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะคะได้ร่วมกันบวงสรวงนะคะโดยการปักธูปนะคะเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวท่านเองขออนุญาตนะคะนำเรียนเชิญท่านเนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงในบริเวณงานจึงขอใช้ฤกษ์ใช้ชัยนี้นะคะให้ทุกท่านได้รับชมการแสดงการไร่รำบวงสรวงเทวดาจากโรงเรียนตะเภาตำบลประสงค์ใช้ชื่อชุดว่าการระบำพรหมาสค่ะขอเรียนเชิญนักแสดงนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนเชิญครับนักแสดงเราจะร่วมแสดงบวงสรวงเทวดานะครับก่อนจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ ในวันนี้ทางคณะสงฆ์ นะครับก็ จะ ร่วมวางศิลาฤกษ์นะครับ ตอนนี้พี่น้องพุทธศาสนิกชนครับ
นะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
และเราจะขอผู้เช่นเช่าที่
เจริญมงคลคาถา อาจารย์ประธานในพิธี จะได้จุด ธูปนีเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วัดป่าท่าไทยตั้งอยู่ที่เลขที่ 343 หมู่ 7 ตำบลคลองพา อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นวัดธรรมยุตนิกาย เดิมชื่อสำนักสงฆ์ท่าไทยธรรมวิพัฒน์ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2540 พระชนะกิติปัญโย พระลูกวัดของวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ได้เดินทางมาจำวัดที่สำนักสงฆ์ดังกล่าว เพื่อเผยแพร่ข้อวัดปฏิบัติของพระป่า สายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ แก่ญาติโยมในพื้นที่ และเพื่อเป็นเหตุแห่งศรัทธาให้ญาติโยมมาสนใจการปฏิบัติธรรม ทำให้ในปีพุทธศักราช 2553 ได้รับอนุญาตจากสำนักพระพุทธศาสนากรมศาสนา ให้จัดตั้งวัด โดยใช้ชื่อว่าวัดป่าท่าไทย นอกจากนั้นเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา พระเจ้าวรวงศ์ โดยพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ซึ่งเจ้าอาวาสร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้น เป็นอุโบสถไม้อเนกประสงค์ สูง2ชั้น เพื่อใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรม ปัจจุบันมีพระครูปลัดชนะกิติปัญโยเป็นเจ้าอาวาส และมีญาติโยมที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเข้าร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตามข้อปฏิบัติของพระป่าเป็นจำนวนมาก